พลังคิด
สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับรายการพลังคิดทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีจ้าต้นคิดมาถ่ายรูปด้วยกันสิจ้า
ได้เลยครับ ว่าแต่ทำไมเวลาถ่ายรูปอาจารย์ถึงต้องยกกล้องขึ้นส่องอย่างนั้นล่ะครับ ไม่มีจอให้ดูภาพเหมือนกล้องตัวอื่นๆล่ะครับ
อ๋อ นี่เขาเรียกว่ากล้องดิจิตอล SLR จ้ะ ส่วนที่มองไม่เห็นภาพบนจอ แอล ซี ดี ก็เพราะว่ากล้องประเภทนี้จะมีกระจกสะท้อนภาพกั้นอยู่ เราจึงต้องมองภาพที่ช่องมองภาพหรือที่เรียกว่า Viewfinder แต่เดี๋ยวนี้กล้องดิจิตอล SLR รุ่นใหม่ๆ ก็สามารถเลือกมองภาพผ่านช่อง Viewfinder หรือแสดงภาพบนจอ แอล ซี ดี ได้เช่นกันจ้ะ
เพื่อนๆล่ะครับ ชอบใช้กล้องแบบไหน ส่งความคิดเห็นกันเข้ามาต้นคิดมีพวงกุญแจสวยๆมอบให้ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี